สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Yok KenOppa นะคะ มาเที่ยวเชียงรายค่ะ เรากำลังรอรถนะคะ เราเช่ารถเป็นของบริษัทนาโนคานะคะ เป็นเหมือนกับ local car rent ที่เชียงรายนะคะ วันละ 700 บาท ถูกมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะสำหรับรถเช่าที่เชียงรายค่ะ รถมาแล้วนะคะทุกนี่คันนี้เลยค่ะนาโนคาเรน700 บาทนะคะ ของเราเป็น Toyota Yaris ปี 2019 ค่ะ มีค่าประกันนะคะ 3,000 นี้ วันละ 700 บาท เดี๋ยวเรามารับคืน 3,000 นะคะ อันนี้รวมประกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่นาโนคาเรนโอเค ไปเลยค่ะ Are you ready โอป้า <laughs> ไปกัน เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวหยกติดเบอร์เอาไว้ให้ทุกคนนะคะ อุดหนุน local car rent กันนะคะ เขาก็พาเรามาทำสัญญาก่อนนะคะที่นี่ แล้วก็เดี๋ยววันกลับก็คือเราเอารถมาคืนที่นี่ แล้วเขาจะพาเรากลับไปที่สนามบินนะคะคาทิลิยาเชียงรายค่ะ <laughs> ดูในห้องพักกันค่ะ เย้ ว้าว ใหญ่มากตืดมีใครอยู่ตรงนี้คะ <laughs> เอ้าเปิดตู้เย็นไว้ทำไมคะทุกคนนี่ค่ะ เตียงใหญ่ ห้องน้ำใหญ่มากกว่านะคะ โอ้โหจากุซี่ นี่ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะ ห้องส้วมทางนี้ ดีงามสะอาดด้วย นี่เลยค่ะ ตู้ใส่เสื้อผ้ามี2ตู้นะคะ นี่ กับอันนี้ว้าใหญ่มากจริงๆ คือมี2ฝั่งนะคะ นี่ มีครบเลย Shower ดีงามมากเลยค่ะทุกคน เลิศมาก มันเลิศมาก ไปดูวิวด้านนอกกันค่ะ ไหน take วิวหน่อย darling ว้าว ฟึบว้าวธรรมชาติมากอุ๊ย <laughs> ธรรมชาติมากเลย โอ้ ดีงามมาก มาจิบกาแฟตอนเช้าได้นะคะ ตรงนี้เป็นวิวแบบพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พี่พนักงานเขาบอกมาค่ะ นี่ โอเค ประมาณนี้จ้ะทุกคน ดีมากแนะนำเลยนะคะ คาทิลิยาค่ะ มีโต๊ะนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ คือใหญ่มากห้องใหญ่ ชอบ ชอบมาก อ๋อ นี่ห้องข้างๆก็มีนะคะ ข้างบนเราก็มีนะคะ สำหรับที่คาทิลิยานะคะ ราคาห้องพักห้องนี้นะคะ 3,200 บาทนะคะ แต่ว่าเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เหลือเพียง 1,920 บาทค่ะ ห้องใหญ่มาก ชอบมาก ประทับใจห้องใหญ่มากเลยนะคะ ดีมาก วิวดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของโรงแรมกันบ้างนะคะ สระว่ายน้ำนะคะ ของโรงแรมคาทิลิยาค่ะ คาทิลิยาพาร์คค่ะ โอ้ เรนเดียร์เข้ามาในสวนป่านะคะ มีนกหลากหลายพันธุ์มากค่ะ คาทิลิยานะคะ เขาก็มาส่งเราตรงนี้ แล้วเราก็เดินไปชมเรื่อยๆนะคะ มีสัตว์เยอะมากในสวนของเขานะคะ นี่ มีนกมีไก่พวกนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ สีสันสวยงามมากนะคะ ทุกคน วิวดีมากค่ะ นี่สวนของคาทาลิยานะคะ เป็นแบบ park ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน มีทั้งนกกวาง หงส์นะคะ เมื่อกี้กระต่าย เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เดินเลาะกลับไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในศาลานะคะ นั่งกินขนมในสวนนะคะ มีเสียงคล้ายๆแบบน้ำไหลเป็นลำธารเนี่ยค่ะทุกคน อยู่ข้างหลัง ที่นี่แบบธรรมชาติค่อนข้างจะร่มรื่นเลยนะคะ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน่าจะดีมากค่ะทุกคน ตอนนี้เดือน สิงหานะคะ More. Go เลย จักรยานแล้วค่ะ โอป้ามา riding ไหมคะ โอ้โห เหมาะกับโอป้ามากๆ ATV เหรอ <laughs> บายบาย <laughs> ไปแล้วค่ะ ปั่นจักรยานเล่นกันในสวนนะคะ <laughs> น้องเป็ดขึ้นมาแล้วนะคะ โอป้ามาแล้ว ปั่นจักรยานมือเดียวพร้อมกับถ่ายวิดีโอไปนะคะโอป้า โอ้ยน้องเป็ดกลัวแล้วเนี่ยอยู่ <laughs> Can do โอ้ ฮัลโหล ทำอะไรอยู่จ๊ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ มีกิจกรรมนะคะ ว้าววิวห้องอาหารของคาตาลิยาค่ะ Good view มากๆ อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนแรกแบบอากาศร้อน แต่ว่าตอนนี้เย็นละ อากาศเริ่มดีแล้วค่ะ เริ่มหนาวๆนิดนึง โอเค อืม อือหือ มีสระน้ำอุ่นด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อาหารเช้าค่ะ พร้อมกับวิวสวยๆค่ะ วิวดีมากเลย นี่ห้องอาหารนะคะ เป็นอาหารเช้า วิวดีมากเลยค่ะทุกคน ว้าว ประทับใจมากเลยนะคะ ฟิตเนส เก็บไวน์ด้วยนะคะ มีโต๊ะปิงปองด้วยนะคะ Good morning <laughs> หมอกลงยามเช้านะคะ อาหารเช้าที่คาทิลิยา น่ากินมากนะคะวันนี้ เบคอน พวกข้าวต้มซุป scrambled egg นะคะ แล้วก็เป็นแบบ พะแนง ทอดมันนี่แล้วก็เห็ดผัดนะคะ วันนี้น่ากินมากค่ะ
Mm. Okay, good.
กินกัน
กินกัน
น้ำอุ่นค่ะ การ์เด้นวิลล่า เข้าไปข้างในกันค่ะ เอ๊ Feeding fish ไปให้อาหารปลากัน เฮ้น้องปลา โต๊ะสนุกเกอร์ด้วยนะคะ กอล์ฟอ่ะ ตีกอล์ฟไหม นี่มีอาหารปลาด้วย โต๊ะปิงปองค่ะ Feeding for fish หน่อย darling ว้าว ว้าววิวดีมาก อ่ะ ฮึบ ลงไหม ลงไหม โอ้เก่งมาก <laughs> อ่ะ โอ้ไกลอยู่นะป้า Can do ว้าเฮ้ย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  ไม่ตก
Very fast. Slowly. Not strongly. Just taking touching. Good. Mm. Mm. You know. Mm.
Oh. <laughs> Okay. Good.
ปิงปอง เอาอะไรก่อน โอ้โห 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 <laughs> เอาแล้วนะคะ เอาตรงกลางเลยค่ะป้า เก่งมาก ตรงไหนบ้างคะ <laughs>
Mm-hmm.
They don't eat อ่ะ Small fish.
Okay. Mm.